Welcome back to the channel. วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถ SUV ที่ผสมผสานระหว่างความทรงพลังและความประหยัดพลังงานเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว นี่คือ Ford Bronco Hybrid 2025 รถที่สายลุยจะต้องหลงรักและคนรักสิ่งแวดล้อมก็ต้องสนใจเช่นกัน เราจะพาไปดูทุกจุดตั้งแต่ดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีไปจนถึงราคาค่าตัว เริ่มจากเรื่องของดีไซน์เจ้า Bronco Hybrid คันนี้ยังคงเอกลักษณ์ความบึกบึนในสไตล์ Bronco แบบดั้งเดิมเอาไว้ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นทรงตัวรถที่ดูแข็งแรง ไฟหน้าเลดทรงกลมและกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่เน้นความทันสมัยมากขึ้น เสริมด้วยล้อแม็กดีไซน์ใหม่และสีพิเศษที่บอกชัดว่า นี่คือรุ่นไฮบริด ประตูและหลังคายังคงถอดออกได้เหมาะสำหรับการขับขี่แบบเปิดโล่งในธรรมชาติ ในส่วนของสมรรถนะฟอร์ดใส่เครื่องยนต์ 2.7 ลิตร EcoBoost V6 ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้มีกำลังรวมประมาณ 350 แรงม้า และแรงบิดประมาณ 500 นิวตันเมตร ซึ่งทำให้เจ้า Bronco Hybrid นี้วิ่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียงประมาณ 6.5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วพอสมควรสำหรับ SUV ขนาดนี้ และเพราะเป็นไฮบริดเรื่องอัตราสิ้นเปลืองก็ไม่ธรรมดา Bronco Hybrid สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ราวๆ 35 ไมล์ต่อแกลลอน หรือประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตร และยังสามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าล้วนๆได้ในระยะประมาณ 30-40 กิโลเมตร เหมาะสำหรับขับขี่ในเมืองแบบไม่ต้องใช้น้ำมันเลย แถมยังมีระบบเบรกแบบชาร์จไฟกลับ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จแบตเตอรี่ระหว่างการขับขี่ ตัวรถยังมาพร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal Sport Mud Sand หรือ Rock Crawl ซึ่งสามารถเลือกให้เหมาะกับสภาพถนนหรือเส้นทางที่ขับอยู่ และยังมีระบบ Trail Turn Assist ที่จะล็อกล้อด้านในเพื่อให้รถเลี้ยวในมุมแคบได้ง่ายขึ้น เหมาะมากสำหรับเส้นทางบนภูเขาหรือป่า ห้องโดยสารภายในก็ทันสมัยและสะดวกสบาย มีหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วที่ใช้ระบบ Sync 4 รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ วัสดุภายในมีให้เลือกทั้งแบบหนังคุณภาพสูง หรือจะเป็นแบบไวนิลกันน้ำสำหรับสายลุยเบาะหลังพับเก็บได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระและพื้นที่โดยสารด้านหลังก็กว้างขวาง พร้อมระบบทำความสะอาดพื้นและรูระบายน้ำสำหรับการใช้งานหนัก ในด้านความปลอดภัย Bronco Hybrid มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ทันสมัย เช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับจุดบอด ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง และกล้องมองรอบคันพร้อมมุมมองสำหรับการลุยเส้นทาง ด้านเทคโนโลยีอื่นๆ ก็มีทั้งระบบนำทางแบบออฟไลน์ที่ใช้งานได้แม้ไม่มีสัญญาณ ระบบแผนที่สำหรับเส้นทางธรรมชาติ และแอป Ford Pass ที่สามารถใช้ควบคุมรถระยะไกลได้ เช่นล็อก ปลดล็อก สตาร์ทเครื่อง หรือเช็คสถานะแบตเตอรี่และน้ำมัน ระบบช่วงล่างยังสามารถปรับระดับได้ตามลักษณะการขับขี่อีกด้วย สำหรับราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 48,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ 1.7 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจไปถึง 70,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2.5 ล้านบาทในรุ่นท็อปแบบ Raptor Hybrid ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และแพ็กเกจเสริมต่างๆ ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ทั้งแรงทั้งประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Ford Bronco Hybrid 2025 คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ตอบโจทย์ทั้งสายลุยและคนรักเทคโนโลยีในคันเดียว ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากเราแล้วเจอกันใหม่